สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้อสีขาวตัวเยือนของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับซึ่งจุดเด่นของเสื้อตัวนี้เลยก็คือมี ตราไก่อยู่บนหน้าอกเสื้อนะครับซึ่ง <coughs> ไก่เนี่ยสามารถสื่อ <coughs> ไปถึงน้อง คนหนึ่งใน 48 Group Thailand ได้นะครับ และน้องคนนี้เขาก็ผูกพันกับไก่พอสมควรนะฉายาเขาก็ <coughs> มีไก่ต่อด้วยนะครับต่อท้ายชื่อของน้องแล้วก็ เป็นคนที่กินไก่ทอดได้365วันแบบไม่มีวันหยุดนะครับก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับดูหลังเสื้อก่อนละกัน ก็คือน้องเอมมี่ออนนิชาพรหมสุภาสมาชิกรุ่นที่4ของวง BNK48 และน้องก็อยู่ในฐานะ โอชิของผมด้วยและน้องก็อยู่ในฐานะ member รุ่นที่4ที่ผมชอบมากที่สุดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ จะนำเรื่องราวของน้องมาเล่าสู่กันฟังบ่อยๆอยู่แล้วแล้วก็ในช่วง ต้นปีแบบนี้นะครับแน่นอนว่าต้องมาสรุป เรื่องราวในปีที่ผ่านมาของ น้องเอมมี่ให้ทุกคนได้รับรู้รับชมรับฟังกันนะครับ มาว่าในส่วนของผลงานกันก่อนแล้วกันนะครับปีที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่า น้องเอมมี่นี่มีผลงานแบบจุกๆเหมือนกันนะผลงานเยอะมากๆจริงเป็นปีทองของน้องเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า จากที่บางปีเนี่ยน้องก็แบบเหงาๆเนาะไม่มีรายชื่อ ติดอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะไม่มีติดรายชื่อติดอยู่สักเพลงเลยอ่ะซึ่งถ้าเทียบกับความสามารถของน้องแล้วก็ งงๆอยู่นะครับเหมือนกันว่าวงเขา ยังไงของเขาเขาไม่ชอบน้องที่ร้องเพลงเพราะหรือยังไง นะครับแต่ว่า น้องก็ยังสู้ต่อนะครับแล้วก็ ในงาน General Election ครั้งล่าสุด ของปีนู้น น้องก็ลงสมัครด้วยนะครับแล้วก็ สุดท้ายแฟนคลับก็ช่วยกันโหวตน้องให้เข้ามาอยู่ในกลุ่มของ Next Girl ในที่สุดนะครับก็ทำให้น้องมีผลงานต่อเนื่องมาในปีที่แล้ว นะครับก็คือ ในซิงเกิลที่ 16 ของวง BNK48 ซิงเกิล Kiss Me ที่มันมาจากผลของงาน General Election เนี่ย น้องก็อยู่ในเพลงรองเพลงของกลุ่ม Next Girl นั่นแหละก็คือเพลง Kurimito Dialogue นะครับก็ทำให้ <coughs> น้องฉายแสงขึ้นมา อย่าง เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าแบบโอ้เด็กคนนี้ก็มีความสามารถ มากๆเลยนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ร้องเพลงอย่างเดียว ก็ยังเต้นยังอะไรหลายๆอย่างได้เหมือน คนอื่นด้วยนะครับแล้วก็ความ เฮฮาความกวนอะไรของน้องอ่ะผ่านไลฟ์ของน้องมันก็แบบเห็นมาเรื่อยๆเห็นมาเรื่อยๆ ใช่ไหมครับแล้วก็ <coughs> หลังจากนั้นก็จะมีผลงานในส่วนของ theater นะครับ stage trainee ที่ เราได้เห็นแหละว่าน้องเอมมี่ฉายแสง มากๆนะครับ ก็คือ โดดเด่นโดดเด่นเลยนะครับเป็นตัวกวนตัวฮาเลยแล้วก็ผลงาน ในเพลง ที่ร้องกับแจลลี่ด้วยกันนะครับเพลงมาตะเนี่ยก็โอ้โห ว้าวว้าวมากๆฟังหูเคลือบทองมากๆจริงๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นน้องเอมมี่ก็ยังมี ซัมผลงานที่อันนี้เรียกว่าไปสู่ระดับต่างประเทศเลยนะครับคือเด็กคนนี้เขาพร้อมสู้ทุกโอกาสอยู่แล้วนะครับแล้วก็เมื่อ 48 Group จัดประกวด ร้องเพลง ของ 48 Group ขึ้นมาเนี่ย แน่นอนน้องเอมมี่ถนัดเรื่องร้องเพลงอยู่แล้วแล้วเขาสู้ไม่ถอยอยู่แล้วเขาก็ต่อสู้นี้เพื่อโอกาสดีๆของตัวเองนะครับก็ ร่วมแข่งขันด้วยแล้วก็สามารถเป็น member ฝั่งไทยเพียงคนเดียวที่ ก้าวขึ้นไปสู่รอบ <coughs> ที่ร้องโชว์ต่อหน้าคณะกรรมการและก็คนดูที่ประเทศญี่ปุ่นได้นะครับอาจจะไม่ได้ตำแหน่งชนะเลิศ หรืออะไรก็แล้วแต่แต่โอ้โหไปได้ไกลขนาดนั้นเนี่ยสุดยอดมากๆแล้วเก่งมากๆจริงๆนะครับเอมมี่ ประทับใจมากๆนะครับแล้วก็ <coughs> หลังจากนั้นโอกาสดีๆมันก็เริ่มเข้ามาหาน้องเรื่อยๆแล้วครับ ไล่มาตั้งแต่ การติดเซมบัสึเพลงหลักครั้งแรกในเพลง Borderless นะครับที่โอ้โห ว้าวว้าวเลยคือแบบ โอ้เอมมี่ติดแล้วโว้ยแบบจำได้ตอนประกาศผมดีใจมากๆเลยเนี่ยแบบ โอ้สุดยอดจริงๆนะครับ เก่งเก่งมากๆแล้วผมก็ไปดูโรดโชว์อะไรตลอดว่า น้องก็ เต้นได้ดีมากๆจริงเพลง Borderless นะครับเจ๋งจริงคือเห็นตั้งแต่เปิดตัวละตั้งแต่ หลายงานแล้วก็มากีฬาสีด้วยนะครับแล้วก็กีฬาสีเนี่ยก็เป็น อีกงานหนึ่งที่น้องได้เปิดตัวเพลง รองในซิงเกิลนี้เช่นกันแล้วก็เป็นเพลงที่มีความหมายมากๆด้วยเพราะว่าเป็นเพลง จบการศึกษาของพี่ซัจจัง <coughs> นะครับ มาตะอาเอรุฮิมาเดะ ไว้เจอกันนะครับก็ น้องเอมมี่ก็ได้รับเลือกจากพี่ซัจจังให้เข้ามาอยู่ในเพลงนี้ด้วยนะครับก็ ด้วยความคุ้นเคยความชอบอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายๆกันนะครับก็ได้รับคัดเลือกเข้ามาและเอมมี่ก็ทำไม่ ก็เรียกว่าไม่ทำให้พี่ซัจจังผิดหวังนะแบบร้อง ได้ดีทำได้ดีเลยเท่านั้นไม่พอนะครับ นอกจากเพลงพี่สัจจังแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเพลงนะครับ อันนี้ก่อนหน้าเพลงพี่สัจจังอีกคือเพลง 365 วันกับเครื่องบินกระดาษที่เขาให้โหวตกันเนี่ย น้องเอมมี่ก็ได้รับการโหวตให้เข้ามาอยู่ในเพลงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ พลังเสียงของน้องสุดยอดจริง เจ๋ง มากๆจริงๆนะครับ คือโอ้โหดูแล้วมีความสุขมากๆครับน้องเอมมี่ ดีเยี่ยม เลิศมากๆนะครับ ไม่รู้จะพูดชมยังไงแล้ว ก็คือซิงเกิลเนี้ย น้อง ติด มีรายชื่อติดอยู่ 3 เพลงเลยนะ คือ Borderless 365 วันกับเครื่องบินกระดาษ 2024 แล้วก็ ไว้เจอกันนะ ซึ่งโอ้โห สุดยอดมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับมันมีช่วงหนึ่งที่น้องไม่ติดเพลงอะไรเลยอยู่นานเหมือนกันนะคือแบบ คนละเรื่องเลยนะครับ ซึ่งมันก็มา <coughs> จุดเริ่มต้นก็มาจากการ <coughs> โทษนะครับ มาจากการ ไม่ยอมแพ้ของน้องเอมมี่เนี่ยแหละ นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นโอกาสมันก็มาไม่หยุดนะครับ น้องก็ได้รับโอกาสดีๆ มาเพิ่มอีกก็คือมีรายชื่อติดทีม N5 จนได้นะครับ ได้ประกาศเลื่อนขั้น แล้วก็ได้โชว์ฟอร์มใน theater stage ทีม N5 ซึ่งก็เห็นเลยว่า โอ้โหเอมมี่เฉิดฉายมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็โอ้เพลงพระจันทร์เสี้ยวอ่ะผมได้ยินไปดูแบบสดๆนี่ผมแบบกรี๊ด กรี๊ดแตกมากเลยนะครับ เพราะว่าโอ้โหน้องก็ขึ้นชื่อเรื่องสายร้องอยู่แล้ว แล้วก็อยากให้เห็นน้องร้องพระจันทร์เสี้ยวแล้วน้องก็ได้ร้องจริงนะครับ ก็ ทำได้ดีมากๆแบบโอ้ ฟินรู้สึกดูตัวเองโชคดีมากที่ได้ดูน้องสดๆในวันนั้น นะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกล่ะอ๋อน้องก็ยังมีรายชื่อ ติดอยู่ใน Theater Original Stage ของวงอีกนะครับ ซึ่งก็ได้โชว์ฟอร์มกันไปแล้วนะครับ ของใน Original Stage ก็ถือว่า โอ้โห ฟินฟินกันไปเลยสำหรับแฟนคลับน้องเอมมี่รวมถึงผมด้วยนะครับ ที่แบบโอ้โหเอมมี่มีผลงานให้ชมกันตลอดทั้งปีเลยนะครับ ถึงแม้ว่าแฮชแท็กสุกินันดะไม่ติดจะไม่เป็นก็คงก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่า ก็ยังมีผลงานอื่นๆมาให้ดูเพียบเลยนะครับ แล้วก็ เนี่ยซิงเกิลล่าสุดประกาศไปน้องก็มีรายชื่อติดเซบสึอีกก็ ฟินฟินกันไปเลยนะครับ ยาวๆ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าตำแหน่งของน้องเอมมี่เนี่ยแบบมั่นคงมากๆ โอกาสดีๆ เข้ามาตลอดเลยนะครับ อ่ะนี่ก็คือในส่วนของผลงานของน้องโอ้โหว่ากันมายาวๆเลยนะครับ เยอะจริงๆนะครับ แล้วก็ <coughs> ต่อมาเนี่ยก็ อ่ะอีกหนึ่งส่วนของปีที่แล้วที่น้องเอมมี่โดดเด่นมากๆ ก็คือเรื่องของการเรียนนะครับ น้องก็ได้รับรางวัล จากโรงเรียนนะผลการเรียนดีเด่นมาตลอดเลยนะครับเรียนได้เกรด4มาตลอดแต่ว่า เทอมล่าสุดเหมือนจะไม่ได้เกรด4เหมือนพลาดทุกวิชาเหมือนเดิมแหละเหมือนพลาดไปนิดหน่อยแต่ก็ ไม่เป็นไรนะครับแค่นี้ก็ถือว่าเจ๋งมากแล้วแล้วน้องก็มีเป้ามีโก มีเป้าหมายต่อไปแล้วก็คือ ต้องหาที่เข้าเรียนในมหาลัยให้ได้นะครับก็การไม่ได้เกรด4ทุกวิชาอาจจะแบบน้องอาจจะผิดหวังบ้างแต่มันก็ พูดตรงๆก็คือน้องคลายความกดดันตรงนี้ไปไม่ต้องแบกรับความกดดันและก็ไปมุ่งกับการเข้ามหาวิทยาลัยได้อย่างเต็มที่ก็ถือว่า สู้ๆรอดูอยู่ว่าหนูจะเลือกทางเดินในเส้นทางใดในมหาวิทยาลัยนะรอลุ้นเลยมันก็ตอนนี้น้องน่าจะม.5 ใช่ไหมครับไม่รู้ว่าน้องจะเข้าเลยหรือเปล่าหรือว่าเรียนม.6 อีกปีแล้วค่อยเข้าก็รอดูกัน นะครับ ต่อมานะครับก็ พูดถึงผลงานในปีที่ผ่านมาไปแล้วคราวนี้ก็มาผลงานใน <coughs> อนาคตบ้างนะครับอย่างที่บอกไปว่า ปีนี้น้องแน่ๆและติดเซมัสึในซิงเกิลใหม่ที่จะเปิดตัวในงาน Japan Expo ประมาณเดือนกุมภาใช่ไหมครับ อันนี้แน่ๆและต่อไปก็ งาน General Election นะครับที่ ปีนี้มันยากขึ้นนะเพราะว่า ตำแหน่งมันลดลงจาก16เหลือ12ในแต่ละเพลง ก็แอบหวังลึกๆว่าน้องเอมมี่จะได้เข้าไปอยู่ใน พื้นที่ตรงนั้นอีกนะครับน้องจะได้เฉิดฉายอีก แล้วก็ อันนี้ก็แอบหวังลึกๆส่วนตัวว่าเฮ้ยน้องร้องเพลงเพราะขนาดนี้ เป็นไปได้ไหมว่าจะมีสัก ซิงเกิลหนึ่ง เปิดโอกาสให้น้องได้ร้องแบบ โซโล่เดี่ยว ของตัวเองหรือว่า ถ้าโซโล่เดี่ยวไม่ได้ก็ร้องแบบดูโอคู่กันกับน้องแจลลี่เพื่อนซีของน้องก็ได้นะครับเพราะว่า มันดีงามจริงนะเวลาน้องเอมมี่ร้องเพลงเดี่ยวๆหรือว่าร้องคู่กับแจลลี่เนี่ยมันสุดยอดมากๆจริงๆนะครับก็ นี่แหละนะครับเป็นเรื่องราวในอนาคตที่ผมอยากให้เกิดขึ้นสำหรับน้องเอมมี่นะครับก็ มาลุ้นกันว่าปีนี้น้องจะ สร้างผลงานได้ ดีขนาดไหนคือดีอยู่แล้วล่ะแต่ว่าจะได้รับโอกาสเยอะมากมายเพียงใด จาก Official นะครับ แล้วก็ ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้หนูมีความสุขมากๆแล้วก็ ขอให้ได้สิ่งดีๆมีคนดีๆมารัก เอ็นดูหนูตลอดไปนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ